ของเมืองจีนอยู่ครับที่
对อ่า 人
ตำนานของเมืองจีนเนี่ยอะไรครับอ่า ผมผมเคยได้ยินอยู่ครับตำนานมนุษย์คู่แรกของเมืองจีนนะครับ
อืมถ้าไปเป็นไทยเหรินเหริน就是ก็คือ คนผู้ชายนะครับเหรินบวกเหรินผู้ชายอาจจะเป็นผู้ชายบวกผู้หญิงนะครับ ก็คือเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกทำให้เกิดพวกเราเป็นพี่น้องทุกวันนี้นะครับ อ่าอาจจะเกิดในที่ทวีปทวีปใดทวีปหนึ่งนะครับแต่ก่อนเป็นโลกของเราเป็นโลกแผ่นดินแผ่นดินใหญ่แผ่นดินเดียวเรียกว่าพันเจีย ซึ่งเหริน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 บวกเหรินมาเจอกัน
อ่า ตำนานนี้ครับฟูสีกับหนีวาใช่ไหมครับของเมืองจีน
对对对ซึ่งเป็นตำนานของอะเป็นตำนานเกือบมีเกือบทุกภาษาอาหรับก็มีนะครับ
ผมเคยอ่านอยู่ครับ
อ่าเหรินเหรินบวกเหรินก็คือมนุษย์คู่แรกของโลกมนุษย์เหรินเหรินคนแรกมาเจอคนที่เหรินคนที่สองกลายเป็นเหรินเหรินที่แปลว่าทุกๆคนนะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่มันต่อไปเรื่อยๆสี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดแปดสิบหกมันต่อไปเรื่อยเป็นทฤษฎี เกี่ยวข้องคณิตศาสตร์ด้วยนะครับก็คือการนับจำนวนประชากร แล้วก็ที่มาที่ไปของประชากรศาสตร์ ก็คือนั่นแหละทำให้เกิดมีลูกมีเต้ามีลูกมีหลานหลานเหลนโหลนนู่นนี่นั่นแล้วก็กลายเป็นเหรียญเหรียญในที่สุด นั่นเองจะเป็นพวกเราทุกวันนี้ นะครับ แต่ก็โลกของเราก็มีทวีปเดียวพอเกิดมหาตภัยร้ายแรง อ่าทำให้เกิดแยก ตัวของทวีปทำให้พี่น้องพลัดพรากกันก็ต้องไปมีครอบครัวใหม่อีกทวีปหนึ่งทำให้เกิดสภาพอากาศไม่เหมือนกันในแต่ละทวีปทำให้เกิดมามีขาวมีดำสูงต่ำดำขาว ใครเปิดที่ใครเกิดพื้นที่ร้อนก็จะดำใครเกิดพื้นที่หนาวก็จะขาว ถูกต้องไหมตามสภาพอากาศแต่ก็ทำให้เกิดเป็นชนเผ่าเผ่าพันธุ์ทุกวันนี้มองโกลอยนิกรอยแล้วก็คอเคซัสคอเคซอยพวกเนี้ยครับ อ่าประมาณนั้นนั่นคือที่มาที่ไปของมนุษยชาติ ก็คือเนี่ยคนจีนก็มีแนวคิดนะครับที่เป็นเราชื่นชอบอักษรจีนตรงนี้แหละที่เราเห็นปุ๊บก็คือแบบ สุดยอดทำให้เรามีความคิดขึ้นมาเลย นะครับนักเรียนมหัศจรรย์อ่าเหรินเหวียนเหรินเหวียนนะครับเหรินเหวียนก็คืออ่า เหรินเหวียนก็คืออ่าพนักงาน personnel นะครับหรือว่า work work worker colleague ว่าไปอ่าพนักงานนะครับ อ่า ขับรถดีๆครับคุณแม่ อ่าเหรินเหวียนนะครับเหรินเหวียนเกิดจากอะไรแปลว่าเป็นพนักงานทำไมถึงเป็นพนักงานเหรินก็คือคนคนหนึ่งที่เดินเข้าไปเป็นสมาชิก นะครับก็คือเหวียนแปลว่าสมาชิกนะครับนักเรียนเหวียนแปลว่าสมาชิกนักเรียนคำว่าเหวียนมีคำว่าโขอยู่ข้างบนไหม อ่านักเรียนหลายละนักเรียนน้องมาร์คไปไหนแล้ว
นะครับ ยังอยู่ครับ
อ่านักเรียนดูเขาว่าเหวียนให้เราซื้อเร็วเหวียนมีคำว่าโคที่อยู่ข้างบนไหมครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราซื้อจะเขียนเหวียนตัวเต็ม
ครับ ผมอ่านไอ้นี่ไม่ออกนะครับอ่านแบบ ลายมือแบบนี้ไม่ค่อยออกครับ
อ่าเนี่ยฝึกอ่านแต่ซื้อเอามาให้โชว์ นะครับลายมือเป็นแป้นพิมพ์ แบบใหม่แบบสับก็คือ ใครที่น่าจะเป็นลายมือใครที่ อ่านะครับลายมือ นี้เขาเป็นแป้นพิมพ์น่ารักน่ารักแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าจีนกับญี่ปุ่นเป็นภาษาที่มาที่ไปเหมือนกัน ญี่ปุ่นเอาของภาษาจีนไปใช้ด้วย เรียกว่าคันจินะครับเราซื้อพูดญี่ปุ่นได้นะ <coughs> นะครับ ใช่ มาเชิญเราสิพูดให้ฟังはじめまして私はチャーリーです。どうぞよろしくお願いします。元気ですか私は元気ですかอะไรว่าไปนะครับ ตอนแรกเราจะไปทำงานญี่ปุ่นแล้วแต่ว่า อืมรู้สึกว่าเศรษฐกิจเขาไม่ดีเราสึกก็ไม่ไปนะครับ อะไปทำงานบริษัทแล่ปลาแซลมอนนั่นเองแต่ว่า ขี้เกียจ อะมาเลยเหรินเหวียนนะครับเหวียนเขาว่าเหวียนเหรินเรารู้แล้วแปลว่าคนใช่ไหมเหวียนแปลว่าอะไรครับเหวียนแปลว่าอะไรแล้วที่เราซื้อบอก เหวียนแปลว่าอะไรแล้ว
เรียนเพราะว่า
เหวียน อ่าคำนี้อ่านว่าเหวียนนะครับเหวียนแปลว่าพนักงานหรือแปลว่าสมาชิก อ่า เหวียนแปลว่าพนักงานหรือว่าเป็นแปลว่าสมาชิกนะครับอ่า เหวียนในเหวียนมีคำว่าโขอยู่ข้างบนไหมครับนักเรียน
ว่าโคยข้างบนครับ
อ่าเหวียนแปลว่าโคอยู่ข้างบนนะครับเหวียนแปลว่างานสมาชิกสมาชิกของกลุ่มแต่ละกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เช่นอ่าเหรินเหวียนแปลว่ากลายเป็นกับพนักงานกลุ่มพนักงานนะครับคนคนงานก็ได้คนทำงานก็ได้นะครับเหรินเหวียน นะครับ อ่า ซึ่ง ข้างล่างนี้เห็นข้างล่างนี้ไหมข้างล่างคำว่าโขมันจะมีคำนี้อยู่แต่อยากรู้ไหมคำนี้แปลว่าอะไรอยากรู้ไหม
ครับ
คำนี้เรียกว่าเป้ยเป้ยจือผังนะครับเป้ยก็คือแปลว่าเงินนะครับคำนี้แปลว่าเงินเพราะฉะนั้น คนที่ที่เป็นที่มีปากเนี่ยใช้ในการใช้ปากคำพูดในการทำงานเนี่ยเพื่อมาแลกอะไรครับในที่ทำงานเขาทำเพื่ออะไรครับพวกเราทุกวันนี้ทำงานเพื่ออะไร
เงินเหรอครับ
ทำงานเพื่อเงินนะครับมนุษย์ทุกท่านทุกคนนะครับทำงานเพื่อเงินนะครับเพราะฉะนั้นเปลือกหอยนะครับสมัยก่อนเขาใช้เปลือกหอยในการเป็นเหรียญแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับคนจีนนะครับ ซึ่งอ่าทำให้เปลือกหอยเนี่ยบ่งบอกความเป็นเงินคำไหนก็แล้วแต่มีคำที่มีคำนี้อยู่ในคำนั้นนะครับก็จะมีแปลว่าเงินหมดเลยนะครับอ่าก็คือคำว่าเป้ย ส่วนส่วนมารวมกับคำว่าโขเนี่ยอ่านว่าเหยียนอ่าเหยียนนะครับถึงแม้ อ่าถ้าแยกคำศัพท์อ่านคำศัพท์ อ่า การออกเสียงไม่เหมือนกันแต่ว่ามารวมกันแล้วเหวียนเนี่ยมันหมายถึงว่าอ่า พนักงานนะครับหรือว่าสมาชิกนะครับคนที่ทำงานนั่นเอง ซึ่งใช้ซึ่งทำงานแลกเงินนะครับเออ นี่ไงก็คือกลายเป็นเหรินเหวียนนั่นเองนะครับเหรินเหวียน เออนี่คือที่มาที่ไปนะครับเหรินเหวียนกลายเป็นกลายเป็นพนักงานอ่าพนักงาน ในองค์กรนั้นๆนะครับ เออเนี่ยที่มาที่ไปของคำว่าเหรินโขเหรินเหรินแล้วก็เหรินเหวียนอ่าสามคำนะครับ โอเค นี่เห็นไหมโขปากเหรินโขก็คือประชากรเออ มีปากมีเสียงนะครับเสียงมากเสียงน้อยอ่าต่อไปนะครับ อ่ามีอีก มามา นี่คืออักษรภาพ อ่าอักษรภาพนะครับ อักษรภาพ เดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนสรุปนะครับคำศัพท์ทั้งห้าคำลงไปในช่องว่างนะครับ เราซื้อจะเขียนนักเรียนตีความเอาเองนะว่าเราซื้อเขียนอักษรคำคำไหนนะครับเช่นตัวแรกเราซื้อจะเขียนแล้วนะฟุ๊บ อ่านักเรียนเขียนตามเลย แต่ให้นักเรียนเขียน ภาพของมัน เช่นเราซื้อเขียนคำว่าพระจันทร์ใช่ไหมนักเรียนก็เขียนพระจันทร์เลยเขียนพระจันทร์เลย เพื่อเทียบนะครับว่าอักษรจีนเนี่ยเอามาจากภาพนะครับ แบบนี้นะครับคำที่หนึ่งคำที่สองอ่า คำไหนดี อ่าคำที่สองคำนี้แล้วกัน คำที่สองจะเสือคำนี้ อ่านักเรียนก็เติมเติมภาพเอาเองข้างหลังนะครับ คำที่สามคำที่สามเอ่อ คำที่สามคำไหนดีนะ อ่า คำนี้ นักเรียนก็ลองดูในภาพนะครับแล้วก็เติมเอาเอง
ครับ
ที่เราซื้อขีดเส้นใต้อ่าคำที่สี่ตีเซอร์อ่าคำที่สี่นะครับ คำที่สี่ คำนี้ อ่าคำนี้นะครับ ปุ๊บบางคำนั้นเคยเคยเรียนมาแล้ววันก่อนนะครับเอ่อคำนี้ ก็เติมภาพลงไป คำที่ห้านะครับแล้วนักเรียนแคปส่งให้เราซื้อด้วยนะ อ่าสไลด์นี้นะใช่ที่นักเรียนทำของตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับห้าข้อนะครับ
ให้พิมพ์มาใช่ไหมครับ
แคปส่งเราซื้อด้วยหลังจากที่นักเรียนวาดภาพเสร็จแล้วแล้วก็อักษรจีนที่เขียนตามเราซื้อ
ให้ให้พิมพ์ส่งมาหรือไงนะครับ
อ่าอักษร ส่งทางไลน์ส่งทางไลน์ได้เลยนะครับอ่าแคปส่งทางไลน์ได้เลย แคปหน้าจอในโน้ตในคอมแล้วก็ส่งทางไลน์ได้เลยหรือเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปก็ได้ส่งให้ว่านักเรียนทำแล้วนะครับ อ่า
ทำยังไงนะครับ
อ่าให้นักเรียนทำตามเราสื่อเลยอันดับแรกเลยนะเขียนตามก่อนนะเขียนตาม
โอเคเขียนตามใช่ไหมครับ
เขียนตามนี้เลยนะ ใช่เขียนตามเราซื้อหมดให้หมดเลย แต่ อ่าสไลด์ที่สองนักเรียนเห็นเห็นรูปอักษรจีนที่มาจากภาพต่างๆใช่ไหมที่มาจากภาพของมันใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้น เราซื้อยกตัวอย่างแค่ภาพเดียว ส่วนคำที่สองนักเรียนหาภาพในนั้นเองว่าเราซื้อ เอาคำไหนมา ซึ่งมันเป็นมันมีภาพของมันอยู่นะครับมันมีรูปภาพของมันอยู่ อ่าอันนี้เราซื้อจะบอกใบ้ก่อนอ่าคำที่สองมันแปลว่าน้ำแปลว่าแม่น้ำนะครับ อ่าแปลว่าแม่น้ำแม่น้ำก็จะเป็นไหลเชี่ยวแบบนี้เนาะส่วนคำที่สามอ่านักเรียนหาภาพเอาเอง คำที่สาม มันจะอยู่ใน
แล้วคำที่ห้าคืออะไรครับ
คำที่ห้านะครับก็คือคำว่า ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ นี่แล้วก็เติมภาพของมันนะครับ คำที่หกเอาถ้าหกคำก็ได้อะหกคำเพราะว่าหลายบางคำนักเรียนก็เรียนไปแล้วเนาะ คำที่หก คือคำว่า
เราคือเดี๋ยวรีบนะครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบไปนะครับ
ครับผมโอเค คำที่หกคำว่าอะไรดีคำว่าอะไรดีคำที่หก อ่า มูก็ได้อะมูมูมู ดวงตาก็ได้อะนะครับ นักเรียนทำการบ้านส่งมาได้เหรอซื้อด้วยนะ
โอเคครับ
อืมหกคำอะวันนี้สรุปหน่อยเรียนเรียนแล้วได้ความรู้อะไรที่สำคัญวันนี้
ได้ความรู้เรื่องของเรื่องของการนับเวลาครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคนครับ
นะที่มาที่ไปของอักษรจีนเกี่ยวกับคำว่าคนนั่นเองเนาะ
ครับเดี๋ยวผมก๊อปเอาเดี๋ยวผมไปก่อนครับเราซื้อ
ครับนักเรียนโชคดีครับไปเลยไปเลย
ไม่ไหวแล้วครับ
เสียเสีย
โอเค ช่วยเจเซียครับเราซื้อ
ครับใจเจียน
เจนครับ